วันนี้กลับมาที่แพธนาทิพย์อีกครั้งหนึ่งครับ 14 สิงหา 66 ครับ ประทับใจแพธนาทิพย์ แล้วกลับมา อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ ใต้สะพานเทพสุดา เส้นทางระหว่างหนองศรีกับสารขัน เราอยู่บนแพธนาทิพย์ครับ วันนี้ถือว่าแพธนาทิพย์ถือว่าเป็น สุดยอดของความประทับใจของนักท่องเที่ยว ที่ต้องนำบุคคลเป็นที่รัก ต้องมาเที่ยวได้ครับ ที่ สะพานเทพสุดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมาที่แพธนาทิพย์ครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยนะ เหนื่อยดีให้บริการยอดเยี่ยมเลยแพธนาทิพย์ของเราครับไปเป็นกำลังใจครับไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหายเหนื่อยครับ เรามาถึงแพธนาทิพย์นะฮะบอกกับ
สวัสดีครับธนาทิพย์ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ เรามาอีกวันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วคิดถึงครับวันที่6 สิงหาเรามาแล้วมาอีกครั้งหนึ่งมาเจอผู้จัดการนะครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับพรีเมียมครับพรีเมียม
ที่พรีเมียมแพธนาทิพย์
อ่า
แน่นอนครับ
วันนี้ไปด้วยเคอรี่
เดี๋ยว ท่านผู้กองวิชัยคุณนายจินตนาท่าน พระสันแล้วก็ท่านคุณครูมะลิรออยู่เดี๋ยวเราไปนะเราไป
ไปอยู่ฝั่งนี้ จับราว
อีกสักครู่หนึ่งเราออกแล้วครับ ไปด้วยความปลอดภัยกับแพธนาทิพย์บอกแล้วว่า มาที่นี่ต้องมาที่แพธนาทิพย์
เดี๋ยวรอน้ำแข็งแป๊บหนึ่งลูก
<laughs> นี่คือ บรรยากาศที่
ไปไหมไปไหม
ทุกคนจะต้องมาสัมผัสครับเราอยู่บนแพนำส่งของแพธนาทิพย์นะครับเนี่ยผู้จัดการดูแลเองเลยวันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เรามองด้านหลังไปก็จะเห็นสะพานเทพสุดานะครับนี่ผมยืนอยู่ตรงนี้อยู่ท้ายเรือนำส่ง
เดินหน้าแล้ว
มองไปก็จะเห็นนักท่องเที่ยวซึ่งต่างก็จองคิวครับธนาทิพย์นี่ต้องจองเป็นสัปดาห์ครับเรามองภาพที่เห็นเนี่ยเห็น เรือแพทุกลำจะต้องมีนักท่องเที่ยวนั่ง ซึ่งจะต้องผ่านการจองมาเป็นสัปดาห์ครับ ตอนนี้เราเคลื่อนเรือนำส่งไป มองไปน่าจะใช่แล้วนะครับท่านผู้กองวิชัยคุณนายจิตนา ท่านสันกองทองคุณครูมะลิกองทองเรา เรือนำส่งของผู้จัดการล่องเข้าไปใกล้ๆแล้วนะครับ <laughs> มาถึงแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่นอนหลายๆตื่นแล้ว
คุณแม่ทั้งสองก็มาตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ สุขสำราญบ้านรอยน้ำครับขอบคุณมากครับ คิดถึงใจจะขาดแล้วครับ แม่บุญคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับลูกๆมาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วในโอกาสเทศกาลวันแม่ครับ
เดินเลยครับ
ลิงฟลอเฮลเชิญครับเชิญท่านผู้การธนาทิพย์ครับเชิญครับเชิญครับ แม่บุญสวัสดีครับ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 
แข็งขอเรามั่ง
คุณแม่สวัสดีตรงนี้ครับที่สะพานเทพสุดานะครับล่องแพได้รับการดูแลด้วยดีจากท่านผู้จัดการแพธนาทิพย์ครับนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของนักท่องเที่ยวต้องมาที่นี่ครับ
เดี๋ยวเอาแก้วคนเอาแก้วมัน
เกี่ยวไปแล้ว
ปืดปืด
ค่ะเดี๋ยว
ก็ได้เด้อ
มาแล้วมาแล้วครับ3 2แชร์
ต้มยำแซ่บ
ต้องขอบคุณปรบมือให้กับผู้จัดการธนาทิพย์ด้วยครับท่านมาส่งถึงที่แล้วปลอดภัยครับนี่คือสุดยอดของนักท่องเที่ยวต้องให้ใช้บริการของแพธนาทิพย์ของเราครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่นึงแล้ว
พระคุณของแม่อยากเปรียบฟ้ากับแม่บุญขอคุณแม่มีความสุข
เดี๋ยวเรามาให้
สุขภาพแข็งแรง
ล่างกินอันนี้
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานตลอดไปตราบชั่วนาตา
เอาเจ้าผู้บริให้น้อง
ครับคุ้มครองครับ
เอมาก
พอดี
วันนี้
เรื่องมานะครับเพราะว่า
วันที่14สิงหาเทศกาลวันแม่ก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
โอ้ระดับฟ้าก็ดี
จากโรคภัยไข้เจ็บอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆไปตราบนานเท่านานนะคุณแม่ครับ
เอาร้านนี่ก็มากินข้าวกินน้ำ
เป็นว่าอยากอยากนะ